เปิดคลื่นพลังเงินด้วย 3 วิธีฝึกสมาธิง่ายๆ ฉบับคนไม่มีเวลา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear TheBetter นะคะ ซึ่งช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านความคิดและจิตวิญญาณเพื่อไปสู่การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะเดียอยากชวนคุณมาฟังเรื่องง่ายๆค่ะ แต่ว่ามีพลังมากเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ และจิตของคุณโดยตรง หลายคนค่ะเชื่อว่าเงินเนี่ยมาจากการทำงานหนัก แต่คนที่เข้าใจพลังงานค่ะจะรู้ว่าเงินตอบสนองต่อจิตที่นิ่งชัดแล้วก็เปิดรับค่ะ ใช่ค่ะ จิตของคุณนั่นแหละค่ะ คือแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งเดียนะคะก็สนใจเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เพิ่งมาเข้าใจนะคะไม่นานนะ ในเรื่องของการใช้จิตนะคะ เรื่องของการฝึกจิตที่มันจะมีผลต่อเรื่องของการเงิน เดียได้ศึกษาการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็พบว่าค่ะ การที่จิตใจของเราเนี่ยนิ่งแล้วก็ชัดนะคะ จะเป็นเครื่องดึงดูดเงินได้มากกว่าการลงมือทำที่แบบจิตใจเราสั่นไหว จิตใจเรามีความโลภ มีความเครียดนะคะ แต่วิธีที่จะทำให้จิตใจเราสงบนิ่ง แล้วก็เปิดรับคลื่นพลังเงินได้เนี่ย จะทำยังไง คำตอบมันก็คือเราจะต้องใช้การฝึกสมาธิช่วยค่ะ แค่เปลี่ยนช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะเป็นช่วงเช้านะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ได้คิดว่าดีที่สุดนะคะในการฝึก เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาที่เดียอยากเอามานำเสนอในวันนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเดียมี 3 วิธีง่ายๆค่ะ ที่คุณฝึกจิตใจฝึกสมาธิของคุณได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเตรียมอะไร ไม่ต้องมีเวลาเยอะนะคะ แต่มันสร้างผลลัพธ์ ฝังลึกในจิตค่ะ และเปิดคลื่นพลังเงินได้จริงค่ะ ถ้าคุณกำลัง มองหานะคะ วิธีที่จะช่วยทำให้คุณดึงดูดเงินได้ คุณต้องฟังคลิปนี้จนจบค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ ให้คุณนั่งนิ่ง 5 นาทีก่อนเริ่มงาน หรือว่าจะทำตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ การนั่งนิ่งเพียง 5 นาทีต่อวันเนี่ย อาจจะเหมือน ใช้เวลาแค่เล็กน้อยมันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับโลกของพลังของจิตใจเราเนี่ย มันคือการ reset ระบบค่ะ ที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะในยุคที่ทุกสิ่งนี้นะคะ เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความคิดหลายอย่างในหัวสมองของเราเนี่ย พัวพันกันค่ะ จิตใจของเรา กระโดดข้ามหลายเรื่องไปมาโดยที่เราไม่รู้ตัว คุณลองสังเกตดูแบบว่า บางทีคุณคิดเรื่องนี้อยู่ เดี๋ยวสักพักคุณไปคิดอีกเรื่องนึงแหละ นี่แหละค่ะก็คือ จิตใจที่มันเหมือนลิงค่ะ ที่มันจะกระโดดไปกระโดดมาไม่นิ่ง แบบนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยนั่งนิ่งและหยุดตอบสนองโลกภายนอกแค่ไม่กี่นาทีค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการพาจิตกลับบ้านค่ะ กลับสู่ศูนย์กลางของตัวคุณเองค่ะ ซึ่งปราศจากความกลัว ความเร่งรีบ และแรงต้านเรื่องเงินที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ เพราะในทุกๆวันค่ะ จิตของเราเนี่ยมักแบกรับพลังงานลบไว้โดยไม่รู้ จากข่าวสาร ความคิดเปรียบเทียบ ความกังวลเรื่องของอนาคตของคุณค่ะ หรือแม้แต่เสียงในหัวที่บอกว่า ฉันยังมีไม่พอ ฉันจะหาเงินเพิ่มยังไงดี ซึ่งพลังงานเหล่านี้ค่ะ คือคลื่นที่ส่งสัญญาณ ขัดขวางเรื่องของความมั่งคั่ง หรือเงินนั่นเองค่ะ ให้คุณหาเก้าอี้หรือว่าเบาะรองนั่งนิ่มๆค่ะ ให้นั่งหลังตรงนะคะ หลับตาหายใจลึกๆค่ะ แล้วเพียงแค่อยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้นค่ะ คุณไม่ต้องพยายามหยุดคิดนะคะ แค่รู้ทันความคิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ เมื่อคุณรู้แล้วคุณก็พยายามดึงสติของคุณเนี่ยกลับมาที่ลมหายใจค่ะ นี่คือการฝึกจิตให้กลับมาที่ปัจจุบันว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร เพื่อลดคลื่นพลังงานความกลัวเรื่องเงินนั่นเองค่ะ การนั่งนิ่งคือการปิดคลื่นรบกวนเหล่านั้น เปรียบเหมือนการปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ เพื่อให้แบตเตอรี่นะคะมันกลับมาเต็มแล้วก็เปิดพื้นที่ให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามาได้ สิ่งนี้เป็นหลักการเดียวกันค่ะ ระหว่างที่คุณนั่งนิ่งเนี่ยไม่ต้องบังคับจิตให้นิ่งนะคะ เพียงแค่เฝ้าดูลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวเองณขณะนั้นค่ะ นั่นคือการฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง เคยไหมคะที่คุณเริ่มวันด้วยความเครียด แล้วทั้งวันนั้นน่ะก็คุณไม่สามารถที่จะดึงดูดเงินหรือหาเงินได้เลยค่ะ ให้ลองเปลี่ยนเป็นการหยุดแบบที่เดียบอกนะคะ สั้นๆแค่นาทีก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ได้ค่ะ แล้วพลังของคุณก็จะถูกเปลี่ยนโหมดเข้ามาสู่พลังงานด้านบวกค่ะ จิตที่อยู่ในปัจจุบันค่ะ คือจิตที่มันเปิดรับ คือจิตที่ไม่ต้านสิ่งดีๆ แล้วก็ไม่หนีจากความกลัว มันคือจิตของคนรวยค่ะ ที่เขากล้าเผชิญ กล้ารับ และกล้าอยู่กับทุกสถานการณ์โดยไม่สั่นไหว เพราะว่า 5 นาทีของความนิ่งนี้ค่ะ คุณไม่ได้แค่หยุดโลกภายนอก แต่คุณได้กลับมาคุมโลกภายใน ซึ่งเป็นที่ที่พลังเงินทั้งหมดเริ่มต้นเสมอค่ะ วิธีที่2หายใจแบบมีสติขณะรอรถต่อคิวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ตามค่ะ ในแต่ละวันค่ะ คุณหายใจเข้าออกเนี่ยนับพันครั้งเลย แต่มีสักกี่ครั้งคะที่คุณรู้ตัวว่าคุณเนี่ยกำลังหายใจอยู่ การหายใจค่ะเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยทำโดยอัตโนมัติ แต่น้อยคนจะรู้ว่าการที่หายใจอย่างมีสติ คือกุญแจลับในการ reset คลื่นพลังภายในตัวของเราค่ะ และมันค่ะสามารถเปลี่ยนจากจิตที่ขาดแคลนให้กลับมาเป็นจิตที่มั่นคงได้ด้วยนะคะ เพราะเมื่อคุณเนี่ยค่ะจดจ่ออยู่กับลมหายใจ คุณผู้ฟังก็จะตัดขาดความคิดเดิมๆที่พาคุณกังวลเรื่องของเงินค่ะ คุณกำลังหยุดเสียงในหัวที่บอกว่าฉันยังไม่พอต้องรีบหาอีกนะ หรือว่ากลัวว่าจะไม่มีพอ หรือว่ากลัวจะไม่เหลือใช้ การหายใจอย่างมีสติเนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายค่ะ แต่ช่วยทำให้คลื่นความถี่ของคุณเนี่ยยกตัวสูงขึ้นจากความกลัวไปสู่ความไว้วางใจ จากความเร่งรีบสู่ความสงบ จากจิตที่ขาดแคลนสู่จิตที่เชื่อว่าเพียงพอค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานๆแบบ 30 นาที 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น คุณสามารถเริ่มเพียงแค่รู้ลมหายใจเข้าออกค่ะ แล้วปล่อยวาง ให้ลมหายใจเป็นสมาธิเคลื่อนที่ค่ะ ที่คุณใช้ได้ทุกเวลา ตอนที่คุณกำลังทำงาน เครียดเรื่องรายจ่าย หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณจะตัดสินใจทางการเงินเรื่องสำคัญค่ะ แทนที่คุณจะมัวแต่คิด แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาไถดู ให้คุณลองเปลี่ยนค่ะ ลองสังเกตลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะ นับ 1 ถึง 5 ขณะหายใจเข้า แล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆค่ะ นี่คือการเปลี่ยนคลื่นจิตที่สับสนวุ่นวายของคุณค่ะ ให้ความถี่จิตเข้าสู่ความมั่นคง แล้วก็เปิดรับพลังงานใหม่ ยิ่งคุณหายใจอย่างมีสติค่ะ คุณจะยิ่งดึงพลังกลับมาจากภายนอก และเข้าสู่ความรู้สึกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันมีพลังมากพอ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ดึงดูดความมั่งคั่งอย่างแท้จริง เพราะในที่สุดแล้วค่ะ จิตของคนรวยเนี่ยไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินในบัญชีนะคะ แต่มันเริ่มจากข้างในค่ะ ในจิตใจที่รู้สึกว่าฉันเต็มแล้ว ฉันมีอยู่แล้ว รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ แม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม หรือสิ่งที่ไม่ได้มีคุณค่ามากมาย เช่น แสงแดด ลมหายใจ หรือข้าวสักจานที่ธรรมดา แต่คุณรู้สึกว่าคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วคุณขอบคุณน่ะ สิ่งนั้นมันจะยิ่งใหญ่กว่าจำนวนเงินภายนอกในบัญชี หรือในกระเป๋าสตางค์ในโลกของการดึงดูดเงินค่ะ วิธีที่ 3 เดินอย่างมีสติ 3 นาทีระหว่างเปลี่ยนกิจกรรม คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งค่ะเรากำลังเดินแต่ใจเราค่ะไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย เรากำลังคิดถึงยอดเงินบัตรเครดิตกำลังวิตกว่าจะหาเงินได้พอไหมหรือบางที ก็รู้สึกหน่วงๆเหมือนมีอะไรหนักใจอยู่โดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นเพราะว่าจิตของเราล่องลอย เราเดินทางในโลกภายนอกค่ะแต่จิตกลับหลงทางอยู่ในโลกแห่งความกังวลความกลัว และก็ความขาด การเดินอย่างมีสติค่ะคือวิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการพาจิตกลับบ้าน กลับสู่ร่างกายสู่ปัจจุบันและสู่ความรู้สึกมั่นคงในจิตวิญญาณ มันไม่ใช่แค่การเดินธรรมดาค่ะแต่ว่ามันคือการฝึกพลังจิตขณะขยับร่างกายโดยมีเป้าหมายนะคะเพื่อดึงตัวของเราค่ะออกจากความคิดลบและกลับมาอยู่กับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ทุกย่างก้าวที่คุณเดินอย่างรู้สึก คือการส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันควบคุมได้ ฉันมั่นคง แล้วจิตของคุณค่ะจะดึงดูดเงินทองโอกาสและพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต คุณผู้ฟังสามารถฝึกได้ง่ายๆค่ะขณะเดินไปที่ทำงานเดินในสวนหรือเดินในห้องหรือแม้แต่เดินในห้างก็ได้ค่ะ แค่รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นรู้ว่าขากำลังก้าวรู้ว่าจิตกำลังเคลื่อนไปที่ไหน แค่เดินช้าๆโดยไม่ฟุ้งไม่รีบรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่แตะพื้นกล้ามเนื้อขาที่เคลื่อนไหวพูดในใจเบาๆค่ะว่าฉันกำลังเดินอยู่ฉันอยู่ที่นี่วิธีนี้ค่ะจะช่วย reset คลื่นจิตให้กลับมานิ่งและลดแรงต้านลึกๆที่ขัดขวางเรื่องของเงินโดยไม่รู้ตัว เคยสังเกตไหมคะว่าแบบเราเห็นคนรวยเนี่ยที่เขามีความใจเย็นเนี่ยการเดินของเขาจะเป็นการเดินที่ดูมีความมั่นคง เดินนิ่งๆด้วยความมั่นใจค่ะ แค่เราเห็นค่ะ ว่าเขาเดินมาเราจะรู้สึกว่าคนคนเนี้ยมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนคนทั่วไป คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะสามารถคอมเมนต์มาบอกเดียได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อคุณฝึกจนชำนาญค่ะคุณจะพบว่าความเครียดเกี่ยวกับเงินเนี่ยเริ่มเบาลง ความคิดสร้างสรรค์นะคะเริ่มไหลเข้ามา ความรู้สึกมั่นคงจะเริ่มชัดเจนขึ้นค่ะ และความมั่นคงก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้ายนี้นะคะบางคนบอกว่าไม่มีเวลาฝึกจิตค่ะแต่จริงๆแล้วจิตไม่ต้องใช้เวลา แค่ใช้ความตั้งใจค่ะทุกครั้งค่ะคุณสามารถฝึกจิตได้ แม้ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อย่างที่เดียได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าคุณจะเดินจะกินจะนอนให้คุณฝึกว่าคุณรู้ตัวว่าคุณทำอะไร แล้วก็อย่าไปคิด ฟุ้งซ่าน อย่าคิดใจลอยนะคะ ให้คุณหยุดคิดนะคะ เพื่อฟังเสียงภายในนั่นคือการเคลียร์ทางให้พลังเงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายค่ะ เพราะว่าคีย์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะเงินคือพลังงานค่ะ และพลังงานดีจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือจะดึงดูดพลังงานดีค่ะ เดียอยากชวนคุณลองฝึก 1 วิธีนะคะ จาก 3 ข้อที่เดียนำมาให้ในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาสังเกตว่าจิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ วิธีการใช้เงินของคุณขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องเดียเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยส่งต่อไปให้กับคนที่คุณรักและปรารถนาดีค่ะ เดียตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการเงิน กลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง อย่างน้อยค่ะ ถ้าคุณทำจิตใจที่ดี แต่ว่าเงินมันยังไม่มานะคะ หรือยังไงก็ตาม คุณจะรู้สึกมีกำลังใจมากกว่าที่คุณจะเครียดโดยที่คุณแบบหาหนทางไม่เจออะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยค่ะเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้บางอย่างมันจะยังไม่มาถึง ก็ยังดีกว่าเราใช้ชีวิตด้วยความทุกข์และรอคอยไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายถูกต้องไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ